ทุกท่านผมจะมาอัปเดตกราฟของ Bitcoin แล้วก็มาคาดเดาทิศทางตลาดนะครับผมคลิปนี้ไม่ใช่เป็นคลิปที่แนะนำหรือชักชวนในการลงทุนนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงผมเองก็ทำคลิปก็ผมลงทุนไปด้วยนะครับผิดพลาดด้วยล้มด้วยแพ้ด้วยก็เป็นธรรมดานะครับแต่เอามาแลกเปลี่ยนกับมุมมองกับเพื่อนๆเผื่อว่าคนไหนที่นำไปปรับใช้ประโยชน์ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาดูตัวของ Bitcoin นะครับแล้วก็รู้สึกว่าตลาดน่าจะโอเคแล้วนะครับผม ส่วนตัวของที่มาร้อนแรงที่เข้าจังหวะแล้วก็คือตามคาดก็คือ GMT นะครับที่บอกว่ามันลงแล้วมันก็สามารถดีดกลับวันเดียวได้เป็น 30% ได้เช่นกันเรียบร้อยครับปัง1ดอลเรียบร้อยแล้วนะครับผม ปัจจุบันจุดต่ำสุดไปหรือเปล่านะครับเพราะว่าข่าวบอกว่าจีนจะแบนอย่างนู้นอย่างนี้แต่สุดท้ายเจ้าของบอกว่าไม่เคยลงทุนในจีนนะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับที่ทำคลิปไปก่อนหน้านี้ ยังไงก็ฝากกดติดตามในช่องได้นะครับแต่ละวันผมลงคลิปคืออย่าใช้คำว่ามากเลยนะครับ มากกว่าเลยนะครับใช้อย่างน้อยก็คือ7คลิป8คลิป10คลิป20คลิป30คลิปก็มีดังนั้นแล้วให้กดปุ่มติดตามไว้แต่ถ้าอยากได้รับข้อมูลข่าวสารเร็วๆก็คือในกลุ่มไลน์ผมมีกลุ่มไลน์นะครับผมก็ทักสอบถามกันมาคลิปนี้จะมาบอกว่ามันเริ่มที่จะ rebound ขึ้นแรงแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับนี่คือเหรียญ luna นะครับดูของ luna ให้ก่อนเลยนะครับในกระดานไทยเรายังมีให้เทรดอยู่นะครับกระดานอื่นก็ปรับปรุงระบบกันอยู่นะครับแต่ตอนนี้เราน่าจะเทรดได้อยู่นะครับตัวของ luna นะครับยังไม่เปลี่ยนหน่วยเป็น ULNC เลยนะครับประมาณนี้ถ้าเกิดผู้ชื่อผิดต้องขอไปด้วยนะครับพอดีจำไม่ได้อยู่ครับตัวใหม่ด้วย time frame ของต่างๆนะครับตัวของ luna นะครับก็จะเป็นลักษณะตอนนี้อยู่ที่ 0.0046 นะครับ 0.0046 นะครับผมในเรื่องของกราฟนะครับดังนั้นแล้วเดี๋ยวผมดูกราฟให้นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมแต่ตอนนี้มันขยายไม่ได้นะครับผมนะมันขยายไม่ได้นะครับเดี๋ยวต้องขยายก่อนนะครับ ต้องขยายก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องมาดูว่าตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับ time frame ต่างๆนะครับผมเองก็จะ ต่างครับดูก่อนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมดูกราฟไม่ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวต้องขยับก่อนนะครับต้องบีบถูๆคำๆก่อนนะครับผมปั๊บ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 โอเค โอเคนะครับรอบนี้ใน time frame ของ M30 นะครับจะเป็น pattern แบบนี้ในโซนที่เขาเคลื่อนที่ของราคาเพื่อนๆสังเกตแอบดูเอาเองนะครับผมไม่สามารถบอกทุกคนได้ว่าคุณจะซื้อหรือขายราคาไหนแต่ มาใช้เทคนิคหรือว่ากราฟมาช่วยดูว่า มันเคยขึ้นไปจุดสูงสุดต่ำสุดตรงไหนเราจะได้วิเคราะห์แนวทางของเรานะครับในฉบับตัวของเรานะครับผมว่ามันเป็นอย่างไรบ้างแต่ถ้าเกิดซื้อเหรียญแบบนี้จะมาเก็งจังหวะกำไรสั้นๆอย่างนู้นอย่างนี้ผมว่ามันก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าซื้อแล้วหวังให้รวยเนี่ยก็คือมันต้องหาเหรียญที่แบบพร้อมที่จะ ทุ่มเทนะครับแต่ถ้าเกิดก้าวครึ่งกลางก้าวดีไหมกลัวให้ชัดเจนก่อนอย่างนู้นอย่างนี้ผมคิดว่า ผมคิดว่ามันก็เสี่ยงนะครับหมายความว่าคือถ้าเราคุณรอชัดเจนก่อนนะผมว่ามันไม่ทันแล้วไม่มีใครให้ราคาถูกคุณหรอกครับถ้าเกิดว่าธุรกิจมันดีแล้วนะครับอย่างนั้นแล้ว คุณก็ต้องอย่ามาแบบง่ายๆที่ให้แน่นอนแล้วถึงจะได้มีกำไรที่เยอะผมว่าไม่ใช่ครับนะครับการลงทุนนะก็คือความเสี่ยงเยอะก็อาจจะได้เยอะเช่นกันแต่ความเสี่ยงเยอะก็อาจจะหายไปจากโลกนี้เลยก็ได้ถ้างั้นแล้วก็ไม่ต้องเสี่ยงดีกว่านะครับเราไม่ได้โลกสวยไม่ได้ไปเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับมือใหม่ที่บอกว่าผมมือใหม่เข้ามาจะต้องการแค่กับข้าวในรายวันนะครับไม่ต้องการมากหรอกครับผมเป็นคนดีแต่เวลาตลาดตอนขาลงมันไม่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนดีหรอกนะครับตลาดไม่ได้มองตรงนั้นนะครับมันเอาหมดทุกคนนะครับประมาณนี้โอเค นี่คือกราฟของตัวของ ตอนนี้พยายามรับอยู่นะครับแถวโซนนี้เลยนะครับเพื่อนๆโซนแถวโซนราคาโซนนี้ ที่เราสามารถดูได้ใน time frame ของ M30 นะก็ 0.04 0.0046 นะครับนี่คือเป็นกราฟของ time frame M30 ในกระดานของคลับนะครับผมจะเป็นลักษณะแบบนี้ลึกสุดก็ low สุดก็ 0.0040 ดังนั้นแล้วกับการที่เพื่อนๆคิดว่า ล่างสุดนะครับจะเป็นอยู่ลักษณะแบบนี้ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมตี trend line ให้นะครับหลายคนจะได้รู้ว่าเราตอนนี้เราอยู่ที่ราคาตรงไหนแล้วก็มีโอกาสเป็นอย่างไรบ้างนะครับนี่คือกราฟของตัวของ Luna นะครับผมนะครับตัวนี้มีความเสี่ยงสูงมากๆพร้อมเงินที่จะหายไปหมดเลยก็ได้นะครับแต่คุณอย่าลืมนะครับว่าเหรียญแต่ละตัวนะครับมันลงยิ่งกว่า Luna เลยก็มีนะครับแต่มันค่อยๆทยอยลงต้องมีคนขายขาดทุนซื้อขายขายซื้อขายขายขาดทุนไปทุกวันแต่เขาไม่ได้ตามงบการเงินหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ประเภทที่แบบซื้อ2วันแล้วลงพรวดเหมือน Luna แบบนี้เขาเข้าใจเลยว่ามันเสียหายมากนะครับมันตกใจนะครับประมาณนี้ก็ยิ่ง future ด้วยซื้อด้วยแล้วก็ตั๋วยิ่งตั๋วยิ่งเอาเงินมาค้ำพอร์ตคิดว่าต้องย้อนเปิดออเดอร์เพิ่มเอ้าตั๋วอีกตั๋วอีกสุดท้ายพอร์ตแตกหมดเลยนะครับสุดท้ายก็หมดหมดแล้วก็หมดแล้วก็หมดเนี่ยอันนี้คือเครียดมากกว่านะครับผม โอเคครับนี่คือลักษณะของกราฟของตัว Luna นะครับจะเป็นแบบนี้ นี่ผมตี trend line ไว้ให้นะครับตี trend line ไว้ให้เราได้ แคปจอไว้ดูได้นะครับแบบนี้นะครับผมนะโอเคนี่เป็นแบบนี้ผ่านแนวต้านหรือยังหรือว่าจะเปลี่ยนเทรนหรือยังหรือจะรอให้มันระเบิดอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคุณลงทุนอยู่หรือเปล่านะครับแต่ตัวนี้ผมก็ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับแต่เพียงแค่ว่า มีในช่องที่ค่อนข้างดูเยอะมากกว่าเหรียญตัวอื่นเลยนะครับก็ผมต้องทำคลิปนะครับผมก็ต้องหาข้อมูลในเรื่องของกราฟนะครับก็คือข้อมูลมาจากประสบการณ์ตัวเองนั่นแหละครับไม่ใช่ว่าจะถูกต้อง 100% แต่เพื่อนๆต้องกรองนะครับผมทำคลิปแค่1 นาที2 นาที5 นาทีนะครับไม่ได้อะไรแต่อย่างใดเลยหยิบตามสถานการณ์เลยนะครับก็พูดตามที่คิดนะครับไม่ได้ทำคลิปอยู่เป็นเวลา1 ชั่วโมงแล้วเอามาลงอ่ะไอ้ตัวนั้นแหละผมไม่ถนัดนะครับผมเองก็ความรู้ผมน้อยนะครับแต่เรื่องกราฟเนี่ยผมก็ ดูได้บ้างนะครับดูได้บ้างนะประมาณนี้นะครับนี่คือเป็น pattern แบบนี้นะครับก็หลายช่องมีความรู้ก็ติดตามช่องอื่นได้เลยนะครับในเรื่องของที่ให้ความรู้นะครับโอเคจะเป็นลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะดูตัวของ Bitcoin แล้วกันนะครับ Bitcoin คอยรักจะ rebound กลับขึ้นหรือเปล่านะครับ ตัวที่ผมโน้ตไว้เนี่ยโซนเนี้ยที่ผมป้องไว้กัดคันไว้เนี่ยก็หมายความว่ามีโอกาสที่จะ เด้งขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะข้องขอไปดูตัว time frame เล็กๆก่อนนะครับ เป็นยังไงบ้าง โอเค เด้งขึ้นหรือจะเด้งลงมาอีกรอบนึงก็เป็นไปได้นะครับ ตอนนี้อยู่ในโซนแนวต้านตรงนี้ครับ ยอดนี้ไม่ผ่านนะครับผม เดี๋ยวจะเอาเส้นค่าเฉลี่ยไว้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปซ้อมกีฬานะครับ ก็อัปเดตให้กับเพื่อนๆก่อนนะครับ เดี๋ยวจะรอตอนทุ่มสองทุ่มเดี๋ยวจะไม่มีคลิปดูนะครับผมเดี๋ยวกลับมา4-5 ทุ่มก็เดี๋ยวจะลงอีกนะครับ วันนี้น่าจะเป็นคลิปที่10กว่าเลยนะครับผมนะครับ โอเคปั๊บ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 ลบออกก่อน เราต้องดู trend line นี่เป็นแบบนี้แต่เราดูแล้วว่า มันมีองศาอยู่นะครับเป็นแบบนี้เราดูยอดนะครับ ยอด ไม่ใช่ยอดผักบุ้งนะครับ ไอใดนะครับ ไม่ทำจุดสูงสุดไอใดอยู่โซนนี้เลย นะครับ ดังนั้นแล้วมีโอกาสที่จะเป็นลักษณะ pattern แบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆลองศึกษาเพิ่มเติมนะครับปั๊บ นี่คือโซนนี้นะครับ มีโอกาสย่อลงมาโซนนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โซนแต่แถวโซน 28,900 นะครับ แล้วก็ M30 M15 นะครับ แล้วก็ S1 นะครับ S1 ก็สวยงามเช่นกันนะ S1 นะครับ S1 เนี่ยมีโอกาสนะครับ มีโอกาสนะครับ มีโอกาสกลับตัวแล้วนะครับ เพื่อนๆนะ มีโอกาสกลับตัวนะครับ นะครับ มีโอกาสกลับตัวนะแท่งนี้ระวังไว้นะครับ ไปไหนก็ข้อสามมือนะครับ โอเค มาดู time frame ของ S4 แท่งนี้นะครับ1ทุ่มนะครับ ถ้าเป็นไปได้ในการคาดเดาล่วงหน้านะครับ ผมคิดว่ามีโอกาสแท่งนี้จะตบไปที่ตรงนี้จะเป็นแท่งสีเขียว และแท่งใหม่ขึ้นกินกับขึ้นก็ผ่านแนวต้านเลยนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ 30,900 ก็มีโอกาสมากๆเลยนะครับ แต่ต้องผ่านตรงนี้ให้ได้ก่อนนะ 30,000ไอ้พวก 30,400 500เนี่ยต้องผ่านให้ได้นะ แต่รอแท่งถัดไปอีก 40 20 นาทีนะครับ จะเป็นแท่งนี้ต้องให้เขียวนะครับ แล้วมาดู time frame ของ day นะครับ time frame ของ S4 เป็นอ๋อผมพูดผิดเมื่อกี้ time frame day นะครับที่ผมวิเคราะห์ไว้นะครับ time frame day ก็มีโอกาสที่จะขึ้นมาแตะเลยนะครับต้องตบขึ้นมาให้ได้นะครับ ต้องเหนือตรงนี้ให้ได้นะครับ จะเป็นคืนกินกาขึ้นทันทีเลย แต่ time frame S4 นะครับ S4 ก็แท่งนี้ นะครับเพื่อนๆคิดว่าไปต่อไหมหรือว่าจะ sideway ออกข้างนะครับ ก็มีโอกาสแต่ตอนนี้พยายามที่จะเยื้องเยื้องออกข้างแล้วนะครับ จะไม่ได้หักมุมสักเท่าไหร่นะ มาอยู่กลางๆนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ขึ้นไปได้ เช่นกันนะครับผมมารอดูว่าตรงนี้จะเป็น price action และก็สามารถที่จะแท่งเทียนมาปิดเหนือ ตรงนี้ได้หรือไม่นะครับ20,000 29,100นะครับโซนนี้ จะเป็นแบบนี้ได้หรือเปล่านะครับ เป็นแท่งสีเขียวนะครับ แล้วก็แท่งต่อไปก็ขึ้นแบบนี้เลย แล้วก็มาแนวต้านต่อนะครับ แล้วก็จะยาวนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็อัปเดตสั้นๆเลยนะครับเพื่อนๆ อัปเดตกันสั้นๆเลยนะครับ ก็คิดว่าตอนนี้ต้าลงมาข้อลงมาไม่ต่ำกว่า low เมื่อตอนเช้าแล้วนะครับ low ตอนเช้าตรงไหน low ตอนเช้าก็เนี่ยโซนนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะยากแล้วนะครับผมนะ เพราะว่า time frame ทุก time frame มันค้ำไม่หมดแล้วนะครับ โอเคครับ คลิปนี้เป็นการคาดเดาเท่านั้นนะครับ ขอตัวไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ